ภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของพระเอกที่ห่างออกมาจากนอกเมือง ซึ่งเขานั้นกำลังนั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเขาก็ได้พูดว่ายันสัตว์ร้ายหลิวเหออันนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันนะ ที่ทำให้จินยี่เหวยพวกนั้นต้องออกตามหากัน แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่พ่อของข้านั้นได้หายตัวไป แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองกระดิ่งที่อยู่ด้านหลังของพระเอกก็ได้ส่งเสียงดังออกมา พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าฝนตกหนักมากขนาดนี้พวกเขายังส่งคนมาเฝ้าดูข้าอีกอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่างานของจินยี่เหวยนั้นจะเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่แม่นางมู่ซึ่งนางนั้นกำลังนั่งดูอะไรบางอย่างอยู่ แต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีลูกน้องของนางเข้ามาหา แม่นางมู่ก็ได้ถามว่าลุงฟู่ผลการตรวจสอบร่างกายเป็นยังไงบ้าง ลุงฟู่ก็ได้ตอบนางไปว่า ดูเหมือนว่าชายที่เป็นคนสั่งการนั้นเขาจะกินยาเพื่อฆ่าตัวตายไปแล้ว ส่วนลูกน้องของเขาที่พวกเราจับมาได้นั้น พวกเราก็ได้ทำการตรวจค้นกลับไม่เจออะไรเลย แม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่า ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องวางแผนระยะยาวเอาไว้เพื่อจับกุมปลาตัวใหญ่ แล้วดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะเป็นคนที่เด็ดขาดมาก ถึงขนาดยอมกินยาฆ่าตัวตายเลยอย่างนั้นเหรอ จากนั้นลุงฟู่ก็ได้พูดว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้ชวนคนที่ชื่อเฉินเหวินให้มาที่นี่เพื่อสอบถามและเค้นข้อมูลจากเขาอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้าคิดว่าชายคนนั้นเป็นคนที่น่าสงสัยอย่างนั้นสินะ แม่นางมู่ก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าเขานั้นเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดในตอนนี้แล้ว ลุงฟู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าพระราชวังนั้นเปิดรับสมัครช่างฝีมือที่มีทักษะเก่งกาจมากมาย ซึ่งเฉินเหวินนั้นเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์และเจ้าเมืองก็ยังต้องการตัวเขาอีกต่างหาก แล้วข้าก็คิดว่าเฉินเหวินนั้นไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน แม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ค่อยๆสังเกตดูเขาก่อนก็แล้วกัน ลุงฟู่ก็ได้พูดว่าข้าได้ส่งคนไปสอบถามเจ้าของร้านที่เฉินเหวินทำงานอยู่ ซึ่งเขานั้นได้ไปซื้อของที่อยู่บริเวณนั้นจริง ๆ แล้วอีกอย่างเส้นทางตรงนั้นก็คือทางลัดไปยังร้านขายของซึ่งเป็นที่ทำงานของเขา แม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าเฉินเหวินนั้นเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาทำตัวเหมือนราวกับว่าจะมีคนมาสอบถามและตรวจสอบร่างกายของเขา ซึ่งเขานั้นได้ทำตัวเป็นปกติจนเกินไป นี่แหละที่ทำให้ข้านั้นสงสัยเป็นอย่างมาก ลุงฟู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าคิดมากเกินไปหรือเปล่า แต่หากเขาเป็นคนที่เอาของไปจริง ๆ แล้วล่ะก็เขาก็ไม่สามารถออกมาจากที่นั่นได้อย่างแน่นอน เพราะว่าคนของพวกเรานั้นได้ตรวจสอบทุกซอกทุกตารางนิ้ว แม่นางมู่ก็ได้พูดว่าถึงยังไงพวกเราก็ต้องสังเกตดูเขาต่อไป เมื่อลุงฟู่ได้รับคำสั่งเขาก็ได้เดินออกจากห้องไปในทันที จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านของพระเอกที่เขานั้นกำลังทำงานอยู่ ซึ่งข้างในร้านก็ได้มีแม่นางว่านที่กำลังคิดรายรับรายจ่ายอยู่ แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีแม่นางแสนสวยคนนึงเดินเข้ามาถามหาพระเอก แม่นางว่านก็ได้บอกกับนางว่าเจ้ามาหาเฉินเหวินมีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ แต่เขานั้นไม่ว่างหรอกเพราะว่ามีงานจะต้องทำแต่ในระหว่างนั้นพระเอกที่ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายเขาก็ได้รีบออกมาดู แล้วได้พูดว่าเมื่อกี้มีใครกำลังเรียกหาข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ แม่นางว่านก็ได้บอกให้พระเอกนั้นรีบกลับไปทำงานของเจ้าซะ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางว่า วันนี้ไม่มีงานอะไรที่ข้าจะต้องทำแล้วละ จากนั้นแม่นางคนสวยก็ได้เรียกพระเอกแล้วพูดว่าข้าอยากจะให้อาจารย์เฉินไปซ่อมของบางอย่างที่บ้านของข้าให้หน่อย เพราะข้าได้ยินมาว่าอาจารย์เฉินนั้นเป็นคนที่มีฝีมือมาก พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงและบอกให้นางนั้นรอแป๊บนึง เพราะว่าพระเอกนั้นจะเข้าไปหยิบอุปกรณ์เครื่องมือ แต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ถามกับแม่นางคนสวยว่าว่าแต่เจ้าจะให้ข้าไปซ่อมอะไรให้อย่างนั้นเหรอแม่นางคนสวยก็ได้พูดว่าข้าอยากจะให้อาจารย์เฉินไปซ่อมจระเข้ของนายหญิงของข้าให้หน่อยและนางมีชื่อว่าลั่วชิงหนิงเสี่ยวเต่าที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าลั่วชิงหนิงอย่างนั้นเหรอนางคือคนที่สวยที่สุดของเมืองชีหนานแห่งนี้เลยนะแม่นางว่านที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าสวยมากกว่าข้าเลยอย่างนั้นเหรอเสี่ยวเต่าที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้กันขำในทันทีในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้เดินออกมาแล้วพูดว่าลั่วชิงหนิงที่อยู่หอคอยชิวเย่ที่อยู่ทางตอนใต้อย่างนั้นเหรอแม่นางว่านที่ดีพระเอกพูดอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่านี่เจ้ารู้จักนางดีขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอจากนั้นพระเอกก็ได้ขอแม่นางว่านลางานเพื่อออกไปซ่อมจระเข้ให้กับแม่นางลั่วชิงหนิงแม่นางว่านก็ได้พูดว่าเจ้าจะไปไหนก็รีบๆไปเถอะเมื่อเจ้าของร้านอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกพระเอกก็ได้พากันเดินทางไปในขณะที่พวกพระเอกนั้นได้เดินออกมาจากร้านแม่นางมู่ก็ได้สะกดรอยตามพวกเขาไปแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่หอชิวเย่ซึ่งพระเอกกับแม่นางคนสวยที่ได้เดินทางมาถึงก็ได้มีพวกชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นเรียกหาพระเอกอยู่หลายคนซึ่งพ่อพระเอกนั้นได้ไปซ่อมสิ่งของและได้ช่วยเหลือพวกเขาไว้นั่นเองแต่เมื่อมาถึงบันไดทางขึ้นแม่นางคนสวยก็ได้บอกให้พระเอกนั้นไปนั่งรอจนกว่านางนั้นจะไปรายงานให้กับนายหญิงของนางทราบเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้ไปนั่งรอที่โต๊ะอย่างสบายใจแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพระเอกและพูดว่านี่มันเฉินเหวินไม่ใช่หรือไงกันเมื่อพระเอกได้เห็นชายคนนี้เขาก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วโค้งคำนับให้กับเขาและพูดว่าอูจงเฉิงเพื่อนสมัยเรียนของข้านี่นะอูจงเฉิงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าใครคือเพื่อนของเจ้ากันจากนั้นชายอีกคนก็ได้พูดว่าเฉินเหวินคือช่างไม้ที่มีพรสวรรค์คนนั้นน่ะเหรออูจงเฉิงก็ได้หันกลับมาแล้วพูดว่าใช่แล้วเขาคนนี้แหละที่คิดว่าตัวเองนั้นไม่อ่านหนังสือก็สามารถกลายเป็นอัจฉริยะได้แล้วคิดว่าตัวเองนั้นมีทักษะที่สามารถซ่อมสิ่งของต่างๆได้พระเอกก็ได้พูดว่าอูจงเฉินที่เจ้าพูดมานั้นหมายความว่าข้านั้นฉลาดเกินไปใช่หรือเปล่าอูจงเฉินที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเจ้าคิดว่าตัวเองฉลาดมากอย่างนั้นเหรอเจ้าที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับทักษะช่างไม้แล้วคิดว่าตัวเองนั้นมีความสามารถขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอจากนั้นชายคนนี้ก็ได้พูดว่าเฉินเหวินเจ้าที่มายังสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ผู้มีความรู้และสง่างามเท่านั้นที่จะมาได้แล้วเจ้ายังจะแบกกล่องขยะแบบนี้มาที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอในระหว่างนั้นพวกสาวๆก็ได้พูดคุยกันว่าถึงแม้ว่าอาชีพของเฉินเหวินนั้นจะดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าหน้าตาของเขานั้นก็ดูดีไม่เบาเลยนะอูจงเฉิงที่ดีอย่างนั้นเขาก็ได้หันกลับมาแล้วพูดว่านี่เขาหน้าตาดีขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอแล้วมันกินได้ไหมล่ะเพราะข้าคิดว่าความสามารถเท่านั้นที่สำคัญกว่าหน้าตาจากนั้นอูจงเฉิงก็ได้หันกลับมาหาพระเอกแล้วพูดว่านอกจากนี้หอชิวเย่แห่งนี้นั้นไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาที่นี่ได้ง่ายๆหรอกนะนอกจากจะมีเงินเท่านั้นเพราะว่าคนจนๆอย่างเจ้าน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่นี่ด้วยซ้ำไปพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้พูดว่าเงินอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นข้าก็มีอยู่นะเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้เอาเงินของเขาออกมาให้ดูทุกคนที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้หัวเราะออกมาเสียงอย่างดังในระหว่างนั้นชายเสื้อฟ้าก็ได้พูดว่ามีเงินแค่นี้ยังกล้าที่จะเข้ามาที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอแล้วชายอีกคนก็ได้พูดว่าใครก็ได้มานำตัวของเฉินเหวินออกไปจากที่นี่ที จากนั้นอู่จงเฉิงก็ได้พูดว่าเจ้านี่มันยากจนแถมไม่มีเงินยังเสอะมาที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกวิธีหาเงินให้กับเจ้าก็แล้วกันเจ้าลองมาเป็นทาสรับใช้ของข้าดูสิรับรองมีเงินใช้แน่ในระหว่างนั้นแม่นางเสื้อเขียวก็ได้พูดว่าถ้าหากว่าเจ้าไม่อยากไปกับเขาแล้วก็มาที่บ้านของข้าก็ได้นะเพราะข้านั้นอยากจะได้ทาสรับใช้หน้าตาดีแบบเจ้าไว้สักคนในระหว่างนั้นเองแม่นางคนสวยก็ได้เดินเข้ามาพระเอกแล้วพูดว่าอาจารย์เฉินเหวินนายหญิงของข้าต้องการพบท่านแล้วได้โปรดตามข้ามาอู่จงเฉิงที่ดีอย่างนั้นก็ได้ห้ามนางเอาไว้แล้วพูดว่าเจ้าอย่าปล่อยให้ชายคนนี้หลอกเจ้าได้นะแล้วเจ้าควรระวังตัวเอาไว้ให้ดีแม่นางคนสวยที่ดีอย่างนั้นนางก็พยายามที่จะบอกว่าพระเอกนั้นคือใครแล้วมาทำอะไรที่นี่แต่อู่จงเฉิงนั้นเขาก็ไม่ยอมฟังแล้วได้พูดว่าเฉินเหวินนั้นเขาเป็นคนขายของในร้านของข้าเองพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้เกาหัวแล้วพูดว่าทำไมเจ้าของร้านถึงได้มีเจ้าเป็นครอบครัวกันนะซึ่งทำให้ข้าลำบากใจชะมัดเลยจากนั้นอู่จงเฉิงก็ได้บอกกับพระเอกไปอีกว่านี่เจ้าแอบอู้งานแล้วมาเที่ยวที่นี่อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวข้าจะกลับไปบอกให้เจ้าของร้านไล่เจ้าออกซะเดี๋ยวนี้เลยพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าไม่ใช่ว่าข้านั้นอยากจะมาที่นี่หรอกนะถ้าไม่ใช่เพราะว่าแม่นางลั่วต้องการพบข้าแล้วก็ข้าก็คงไม่มาที่นี่หรอกอู่จงเฉิงที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าแม่นางลั่วแล้วแม่นางลั่วคนไหนกันล่ะพระเอกก็ได้ตอบไปว่าแม่นางลั่วชิงหนิงยังไงล่ะอู่จงเฉิงที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าแม่นางลั่วชิงหนิงอยากพบเจ้าอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกก็เพราะว่าเจ้าน่ะไม่มีค่าพอที่จะไปพบนางเลยยังไงล่ะขนาดผู้คนที่มีเงินทองมากมายก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปพบนางได้เลยพระเอกที่ดีอย่างนั้นเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ในระหว่างนั้นแม่นางลั่วชิงหนิงก็ได้เรียกชื่อของพระเอกเมื่อทุกคนได้ยินก็ได้มองตามเสียงขึ้นไปก็ได้เห็นแม่นางลั่วชิงหนิงที่กำลังยืนรอพระเอกอยู่จากนั้นแม่นางคนสวยก็ได้รีบมาดึงพระเอกแล้ววิ่งขึ้นไปเมื่อแม่นางลั่วซิงหนิงเห็นพวกพระเอกกำลังวิ่งขึ้นมานางก็ได้รีบเข้าไปรอในห้องแต่ในระหว่างที่พวกพระเอกกำลังเข้าไปในห้องของแม่นางลั่วซิงหนิงอยู่นั้นก็ได้มีแม่นางมู่ที่กำลังยืนมองอยู่ห่างๆในขณะเดียวกันอู่จงเฉิงที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกตกใจแล้วได้พูดว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันทำไมแม่นางลั่วซิงหนิงถึงได้ต้องการที่จะพบกับเฉินเหวินในระหว่างนั้นก็ได้มีแม่นางคนนึงพูดขึ้นมาว่าข้าได้ยินมาว่าจระเข้ของแม่นางลั่วซิงหนิงนั้นพังจึงคิดได้ว่านางอาจจะให้เฉินเหวินมาซ่อมให้ก็ได้อู่จงเฉิงที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าแค่มาซ่อมจระเข้เท่านั้นถึงได้เข้าไปในห้องนางได้กันทุกคนที่ดีอย่างนั้นก็รู้สึกไม่พอใจกันเป็นอย่างมากจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องนอนของแม่นางหลัวชิงหนิงแล้วในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในห้องเขาก็ได้สังเกตมองดูรอบๆว่ามันมีอะไรบ้างแต่ในระหว่างนั้นแม่นางหลัวซิงหนิงที่กำลังนอนอยู่นางก็ได้บอกให้พระเอกนั้นนั่งลงก่อนพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้คารวะนางไปหนึ่งทีแล้วเขาก็ได้ลงไปนั่งเก้าอี้ตามที่นางบอกและพระเอกก็ได้พูดว่าจระเข้ที่จะให้ข้าซ่อมนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนกันล่ะแม่นางหลัวซิงหนิงก็ได้บอกกับพระเอกว่าเฉินเหวินเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกเจ้าควรจะนั่งดื่มชารออีกสักหน่อยจะดีกว่านะเพราะว่านี่คือห้องที่ดีที่สุดของที่นี่แล้วละเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาก็ไม่รีรอได้นั่งดื่มชาอย่างสบายใจ แต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เหลือกมองไปเห็นจระเข้ที่ได้วางอยู่แล้วเขาก็ได้พูดว่านั่นคือจระเข้ที่จะให้ข้าซ่อมใช่หรือเปล่าแม่นางหลัวชิงหนิงก็ได้พูดว่าอาจารย์เฉินเหวินมองเห็นแต่สิ่งที่พังไปแล้วอย่างนั้นเหรอไม่คิดที่อยากจะพูดคุยกับข้าบ้างเหมือนคนอื่นๆอย่างนั้นเลยเหรอพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าวันนี้ข้ามาเพื่อที่จะซ่อมจระเข้ให้กับแม่นางเท่านั้นแม่นางหลัวชิงหนิงก็ได้พูดว่าข้าได้ยินมาว่าฝีมือของอาจารย์เฉินนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในเมืองแห่งนี้พระเอกก็ได้พูดว่านั่นก็เพราะว่าข้ารู้จักเคล็ดลับบางอย่างมายังไงล่ะแต่มันก็น่าจะเพียงพอเพื่อที่จะซ่อมจระเข้ให้กับแม่นางได้แม่นางหลัวชิงหนิงก็ได้พูดว่าข้าได้ยินมาว่าอาจารย์เฉินนั้นถูกหน่วยจินอี้เว่ยเข้ามารบกวนชีวิตประจำวันแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังสืบหาอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็บังเอิญที่ข้านั้นได้ผ่านไปทางนั้นพอดีเลยทำให้พวกเขาคิดว่าข้านั้นเป็นคนร้ายเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้เดินเข้าไปหาจระเข้แล้วได้พูดว่าสิ่งนี้มันมีชื่อเรียกว่าอะไรอย่างนั้นเหรอแม่นางหลัวชิงหนิงก็ได้พูดว่าอาจารย์เฉินอย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ไปหน่อยเลยพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าจากที่ข้าได้มองดูแล้วจระเข้นี้มันไม่ได้พังเลยนี่นะเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ยื่นมือเพื่อจะไปจับจระเข้ดูแต่แม่นางหลัวชิงหนิงก็ได้เข้ามาตบมือของพระเอกออกไปแล้วนางก็รู้สึกโมโหแล้วได้พูดว่านี่ทำไมเจ้าถึงได้เอาแต่พูดเรื่องซ่อมจระเข้ตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะข้าไม่ได้ขอให้เจ้ามาซ่อมจระเข้ให้ข้าซะหน่อยพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ถึงกับงงแล้วได้พูดว่านี่แม่นางหลัวชิงหนิงไม่ได้ขอให้ข้ามาซ่อมจระเข้อย่างนั้นหรอกเหรอแม่นางหลัวที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าจะมาซ่อมจระเข้หรือไม่ข้าก็แค่ต้องการอยากจะให้เจ้าส่งมอบยันสัตว์ร้ายมาให้ข้าเดี๋ยวนี้พระเอกที่ดีอย่างนั้นเขาก็รู้สึกงงแล้วได้พูดว่าข้าเนี่ยนะเหรอมียันสัตว์ร้ายแม่นางหลัวที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้ายังจะกล้าโกหกข้าอีกอย่างนั้นเหรอและเมื่อวานข้าได้ส่งคนไปตรวจสอบที่ถนนสายนั้นก็ไม่เห็นมีใครเลยนอกจากเจ้าคนเดียวที่ใช้เส้นทางนั้นในการเดินทางแต่ในวันที่เกิดเหตุนั้นก็มีเจ้าเพียงคนเดียวที่ได้บังเอิญอยู่ที่นั่นนั่นจึงทำให้ข้าคิดได้ว่าไม่มีใครอีกแล้วนอกจากเจ้าแล้วอย่าคิดนะว่าเจ้าจะสามารถหลอกข้าคนนี้ได้พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าครอบครัวของเจ้าไม่ได้สร้างถนนสายนั้นซะหน่อยแล้วข้าจะต้องไปขออนุญาตเจ้าอย่างนั้นเหรอแล้วข้าก็ได้ใช้เส้นทางนั้นเดินเป็นประจำในระหว่างนั้นแม่นางลั่วก็ได้โจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่พระเอกก็ได้ใช้โล่ป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้แม่นางลั่วที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าทำไมช่างไม้ถึงได้เก่งขนาดนี้กันนะพระเอกที่ได้โดนอย่างนั้นก็ได้พยายามถอยหลังออกห่างเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้แต่แม่นางหลัวก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับพูดว่าข้าก็อยากจะพูดจากับเจ้าดีๆอยู่หรอกนะแต่เจ้ากลับบังคับให้ข้าทำแบบนี้เองแล้วเจ้าก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ด้วยเช่นกันพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงได้รีบวิ่งไปเปิดประตูดูแต่เขาก็ไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้ในระหว่างนั้นแม่นางหลัวก็ได้เดินมาหาพระเอกพร้อมกับพูดว่านี่อาจารย์เฉินเจ้ายังไม่เข้าใจอีกแล้วว่าข้านั้นต้องการยันสัตว์ร้ายที่อยู่กับเจ้ามากแต่ถ้าเจ้าไม่ยอมให้ความร่วมมือแล้วแล้วก็วันนี้ก็คือวันตายของเจ้าพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ปฏิเสธนางไปในทันทีจนทำให้แม่นางหลัวนั้นได้เข้ามาโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่ว่าพระเอกก็ได้ใช้โล่ป้องกันการโจมตีไว้ได้แม่นางลั่วที่เห็นว่าพระเอกนั้นสามารถป้องกันการโจมตีได้นางก็ได้กระโดดถอยหลังกลับมาเพื่อที่จะได้ใช้ตะเข้ในการโจมตีแล้วจากนั้นนางก็ได้เริ่มโจมตีพระเอกอย่างต่อเนื่องแต่พระเอกก็ได้ใช้กล่องไม้ของเขาป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้จากนั้นพระเอกก็ได้เรียกดาบของเขาออกมาแล้วได้โยนไปที่แม่นางลั่วอย่างรวดเร็วนางที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เอาดาบออกมาแล้วปัดการโจมตีออกไป พระเอกก็ได้รีบกระโดดรับดาบที่ได้กระเด็นกลับมาแล้วพระเอกก็ได้ปล่อยลูกดอกที่ซ่อนอยู่ในดาบให้ไปโจมตีแม่นางลั่วแต่นางก็สามารถปัดป้องการโจมตีของพระเอกออกไปได้แล้วนางก็ได้เข้ามาโจมตีพระเอกอย่างต่อเนื่องแต่ว่าพระเอกก็สามารถหลบและต้านการโจมตีเอาไว้ได้แต่แม่นางลั่วก็ไม่ลดละได้เข้ามาโจมตีพระเอกอย่างต่อเนื่องอีกครั้งแต่ว่าพระเอกก็ได้หลบแล้วได้ใช้มีดสั้นออกมาโจมตีสวนกลับจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปโจมตีแม่นางลั่วอย่างบ้าคลั่งแม่นางลั่วที่ได้ต่อสู้กับพระเอกอยู่นั้นนางก็ได้เตะดาบของพระเอกจนกระเด็นลอยไปไกลแล้วนางก็ได้ใช้ดาบแทงไปที่พระเอกแต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้ใช้กล่องไม้ของเขาป้องกันการโจมตีไว้ได้จากนั้นพระเอกก็ได้กระโดดถอยออกมาแล้วได้ยิงลูกเหล็กจากกล่องไม้ไปโจมตีแม่นางลั่วจนทำให้ดาบของนางนั้นได้กระเด็นลอยไปไกลเมื่อนางได้โดนอย่างนั้นนางก็ได้รีบเข้าไปโจมตีพระเอกด้วยหมัดแต่ว่าพระเอกก็สามารถหลบการโจมตีของนางได้ทั้งหมดแล้วพระเอกก็ได้จับหมัดของแม่นางหลัวเอาไว้และได้ดึงนางเข้ามากอดล็อกคอเอาไว้อย่างแน่นจนทำให้นางนั้นไม่สามารถหนีออกไปไหนได้แต่ในระหว่างนั้นเองอู่จงเฉิงที่ได้เห็นเงาของพวกพระเอกเขาก็ได้พูดว่าทำไมแม่นางลั่วถึงได้จูบกับเฉินเหวินได้ล่ะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่พวกพระเอกซึ่งแม่นางลั่วนั้นก็ได้ถูกล็อกคอเอาไว้อย่างแน่นแต่ว่านางก็ได้ใช้เท้าเตะไปที่พระเอกจนทำให้สามารถหลุดออกมาได้แล้วนางก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่ว่าพระเอกก็ได้ใช้โล่ป้องกันการโจมตีเอาไว้แล้วนางก็ได้กระโดดถอยหลังกลับมาแต่ในระหว่างนั้นเองแม่นางคนสวยที่ยืนอยู่หน้าห้องนางก็กำลังคิดว่าการทำแบบนี้นั้นมันดีหรือเปล่านะแต่ในขณะเดียวกันนั้นแม่นางมู่ก็ได้แอบดูอย่างใจจดใจจ่อจนนางเริ่มที่จะทนไม่ไหวแล้วว่าทำไมพระเอกถึงนานออกมาจังแล้วภาพก็ได้ตัดเข้ามาข้างในซึ่งพวกพระเอกก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดอยู่อย่างนั้นแต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอยู่นั้นพระเอกก็รู้สึกวอกแวกขึ้นมาจนทำให้เขานั้นได้รับการโจมตีจากแม่นางหลัวเข้าเต็มๆแล้วได้ลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถจากนั้นแม่นางหลัวก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับพูดว่าถ้าเจ้าไม่มีกล่องแปลกๆแบบนั้นแล้วก็เจ้าก็คงเสร็จข้าไปนานแล้วแต่ถ้าเจ้ายอมมอบยันสัตว์ร้ายให้ข้าตั้งแต่โดยดีแล้วเราก็ก็คงไม่เจ็บตัวแบบนี้หรอกพระเอกก็ได้พูดว่าข้าน่ะไม่ได้มียันสัตว์ร้ายอะไรทั้งนั้นเลยแม่นางหลัวที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าก็ดีถ้าอย่างนั้นเจอนี่หน่อยก็แล้วกันเมื่อพูดจบนางก็ได้กระโดดขึ้นคร่อมพระเอกเพื่อที่จะค้นหายันสัตว์ร้ายแต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้พยายามขัดขืนอย่างสุดความสามารถแต่ในระหว่างนั้นเองแม่นางมู่ก็ได้พังประตูเข้ามาทั้งสองที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากส่วนแม่นางมู่ที่เห็นอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าพวกเจ้าทำอะไรช่างไร้ยางอายแบบนี้จากนั้นพระเอกก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือแต่แม่นางหลัวก็ได้แกล้งร้องไห้พร้อมกับขอความช่วยเหลือด้วยเหมือนกันแล้วนางก็ได้ก้มลงไปบอกกับพระเอกว่าพวกจินอี้เว่ยนั้นก็กำลังตามหายันสัตว์ร้ายเหมือนกับข้านั่นแหละถ้าหากว่าเจ้าถูกพวกจินอี้เว่ยจับตัวไปแล้วแล้วก็จะต้องติดคุกตลอดชีวิตอย่างแน่นอนแล้วอีกอย่างพวกนั้นก็คงจะต้องทรมานเจ้าอย่างมากแน่ทางที่ดีเจ้าควรจะมอบยันสัตว์ร้ายให้แก่ข้าซะแม่นางมู่ก็ได้เดินเข้ามาแล้วพูดว่านี่พวกเจ้าทั้งสองต้องการให้ข้าช่วยอะไรอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วบอกกับนางว่าข้าอยากจะให้ท่านนำตัวของข้าออกไปจากที่นี่ก็พอแล้วเพราะว่าแม่นางลั่วคนนี้นั้นในระหว่างนั้นแม่นางลั่วก็ได้ร้องไห้ออกมาเสียงอย่างดังและได้พูดว่าข้าก็แค่เชิญให้อาจารย์เฉินมาซ่อมจระเข้ให้แก่ข้าเท่านั้นเองซึ่งข้าไม่คิดเลยว่าอาจารย์เฉินจะทำแบบนี้กับข้าได้พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้ปฏิเสธเพราะเขานั้นไม่ได้ทำอะไรนางเลยแม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นก็สั่งให้พวกลูกน้องเข้ามาจับตัวพระเอกเอาไว้แล้วได้พาตัวพระเอกไปยังจินอี้เวยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ